เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านต่อกิจเจริญนะครับสุขุมวิท 71 พระโขนงนั่นเองครับผมทีนี้คุ้นเคยครับเด็กๆมาซ้อมว่ายน้ำแถวนี้นะฮะมาทำอะไรวันนี้นะครับเรามาติดฟิล์มกรองแสงให้รถคันใหม่ของเราเดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับก็กลายเป็นหนุ่มฟอร์ดเต็มตัวแต่งมารอบคันเรียบร้อยเหลืออย่างเดียวฟิล์ม <laughs> ทุกคนลองดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมว่าตอนนี้คือมองทะลุแบบทะลุทะลวงไม่เห็นเลยนอกจากกันอะไรไม่ได้ด้วยนะกันร้อนก็ไม่ได้ครับผมคือไปตีกอล์ฟช่วงนี้ที่หมอตีกอล์ฟเยอะใช่ไหมปรากฏว่าไปจอดไว้กลางแดดกลับมาอีกทีคือสุก <laughs> รถนี่คือแบบร้อนระอุเลยก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องมาติดฟิล์มกรองแสงแล้วแหละซึ่งปกติของตัวพี่หมอเองอะรถทุกคันในบ้านอะจะติดเป็นของลามิน่าอยู่แล้วทีเนี้ยมันจะมีปัญหาอันนึงที่เราพูดกันไปในคลิปที่แล้วเรื่องที่ว่าเฮ้ยฟิล์มดำมันไม่ได้กันร้อนได้เสมอไปนะเว้ยเพราะเราต้องดูค่า T-cer อธิบายไปแล้วคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูเอานะมันมีอีกอย่างหนึ่งในยุคนี้มันก็คือเป็นยุค 4G 5G ใช่ไหมสัญญาณครับปรากฏว่าติดฟิล์มมาก่อนหน้านี้พี่หมอรถ Honda ตอนที่เอามาใช่ไหมช่างไปติดฟิล์มมาให้แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ระบุยี่ห้อปรากฏว่าต้องตัดครับนี่ insert อันเก่าให้เห็นเลยไอ้ตัว M4 M Pass อะปรากฏว่ามันโดนบล็อกสัญญาณเว้ยจากฟิล์มปรากฏผ่านไม่ได้ <laughs> ขับรถไปก็เลยทำยังไงก็เลยต้องกรีดฟิล์มเป็นสี่เหลี่ยมตรงหน้ากระจก Honda น่าเกลียดมากเลยนะฮะอันนั้นอ่ะไม่เป็นไรเราได้ประสบการณ์ละทีนี้เราก็เลยมาดูของลามิน่าซึ่งลามิน่ามีหลายรุ่นมากๆซึ่งของร้านตอกิจเจริญนะครับจะมีฟิล์มของลามิน่าอยู่แล้วทีนี้เรามาดูฝั่งของงานติดตั้งดีกว่าปกติแล้วต้องถามช่างนะครับว่าติดนานไหม
ปกติก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับฟิล์มว่าปล่อยทิ้งไว้นานหรือเปล่าจนฟิล์มเสียหรือยัง
มีเสียหรือยังอันนี้คือของเดิมที่เขาติดมานะครับติดอะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้ข้อมูลก็คือวันที่ครับติดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 66 ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณกับ2ปีแล้วถ้าประมาณ2ปีเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับช่าง
เปลี่ยนได้ครับ
โอเคตอนนี้ใส่แจ้วเลยครับก็เลยอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับฝ่ายขายดีกว่าว่ามีฟิล์มลามิน่ากี่รุ่นอะไรบ้างครับผมนะครับตอนนี้อยู่กับคุณกิฟต์นะครับต้องขอแรงผู้มีความรู้
สวัสดีค่ะ
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องฟิล์มมาให้ข้อมูลหน่อยคือเมื่อกี้ไปเข้าดูในเว็บมาแล้ว
ยินดียินดี อ่าฮะ
เยอะมากแล้วมันมีต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณกิฟต์ลองแนะนำว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนน่ะมันเหมาะกับฟิล์มอะไรตัวไหนสมมติแบบพี่หมอมานะไม่มีคนรู้เรื่องฟิล์มเลยอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
EV Boost มี Ceramic Onyx มี Ceramatrix Boost ด้วยแล้ว
อ่าฮะ
นี่มีแค่3รุ่นเองนะข้างในเว็บอะมีเยอะกว่านี้อีกมันต่างกันยังไงครับเอาแค่ตรงหน้าเราก่อน
เบื้องต้นก่อนต้องถามก่อนเลยว่าไลฟ์สไตล์คุณหมอเป็นยังไงก่อน
ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์พี่หมอคือตีกอล์ฟเป็นนักกอล์ฟจอดรถกลางแดดแน่ๆแน่ๆร้อนๆและที่สำคัญก็คือเราอ่ะจะเข้าของในรถแล้วทรัพย์สินอ่ะมันเยอะ
อ่ะ แน่นๆร้อนๆอ่าฮะ
<laughs> เราก็ไม่อยากให้ใครอ่ะมาส่องมองเห็น
อ่าฮะ
คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าคนมันจะงัดมันก็งัดเฮ้ยแต่ว่าเรื่องนี้มีผลนะมีผลทางจิตวิทยาว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่า
ถ้าเขามองเห็นมันล่อใจมากกว่าการมองไม่เห็นอยู่แล้วก็เลยคิดว่าอยากได้ฟิล์มที่ค่อนข้างมีความ
อ่าฮะ
safety นิดนึงที่กันเสือกอะว่าง่ายๆ
เข้าใจได้
ใครมองเข้าไปก็คือของปลอดภัยอะ
อ่าฮะ
ไม่ล่อตาล่อใจให้แบบโดนงัดแงะประมาณนี้
อือฮึ ต้องบอกว่าถ้าตีกอล์ฟแปลว่าออกเช้า ออกเช้าตัวแปลว่าฟิล์มต้องเคลียร์จอดกลางแดดแน่นอนตีกอล์ฟเห็นทุกคนจอดรถกันกลางแดดแน่นอน
ใช่ ร้อนละอุ
go ตัวนี้เลยไปตัวนี้เลยกิฟแนะนำตัวนี้ตัวนี้จะเป็นฟิล์ม Lamina Ceramatrix Boost ตัวใหม่ล่าสุดนะคะของลามิน่าเขาข้อดีของเขาเลยคือมืดนอกอย่างที่คุณหมอต้องการ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าถูก
แต่ข้างในสว่างเวลาขับรถเช่นออกเช้าตีสี่ตีห้าถนนโพล้เพล้
อ่าใช่มันยังมองไม่ค่อยเห็นเนาะแสงไม่ดีพอ
หรือบางทีกลับเย็นกลางวันทำงานกลางคืนกลับเย็นตัวนี้ชัดเจนแน่นอน
อ่า
สิ่งที่สองเลยที่ได้มาก็คือความเคลียร์ตาของเนื้อฟิล์มตัวนี้ทำได้ดีมากคุณหมอสามารถขับรถในเวลาโพล้เพล้ได้สบายๆหรือแม้แต่กระทั่งกลางวันกลางสนามกอล์ฟมันสามารถตัดแสงได้ดีมากถ้ากิบแนะนำตัวนี้
อืมอืมอืม อืม เออ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ปัญหาที่เราเจอที่เราพูดตอนต้นคลิปนะครับคือสิ่งนี้ครับ
อือฮึ
นี่เห็นไหมว่าฟิล์มเราต้องตัด เพื่อให้อะไรให้ M Pass มันผ่านได้
ประสบปัญหานี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นทุกคน
ตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะหนึ่งเลยไม่ว่าจะ Easy Pass GPS ที่สมมุติเราใช้ Google Map ในรถเราจะเจอฟิล์มบางตัวที่
อ่า
Google Map ไม่ไปไหนเลย
ใช่
หมุน
สัญญาณวนเจอบ่อยมาก
เป็นไมโครเวฟเลยติ้วติ้วติ้ว
โดยเฉพาะช่วงที่แบบผ่านใต้ BTS ที่สัญญาณปกติมันก็รวนๆอยู่แล้วอะ
ถูก ถูก
แต่คือแบบอันนี้แบบจะบอกว่าหลายคนอะถ้าบอกว่าพี่หมออะใช้ Google Map ห่วยไม่คือจริงๆแล้วขับแล้วแบบแมปมันวนเว้ยแล้วคือแบบไม่ได้ตั้งใจจะหลง
แล้วมันไม่ไปไหนต่อ จะซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ดี
แล้วบางจุดอะมันชอบมาตรงไหนรู้ป่ะตอนมีทางแยกตรงซ้ายและขวากูไปทางไหน
ลง และไปแล้ว
อ่า
ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์พี่หมอมากๆก็คือ GPS ผ่านเขาซีเรียสเลยว่าแบบ Easy Pass ได้ GPS ได้อินเทอร์เน็ตในรถได้ลูกค้าที่มีจอ
อ่า
Android ในรถแล้วต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ด
อ่าฮะ
ตัวนี้ตอบโจทย์มาก
เฮ้ยโทษพี่ไม่ได้แล้วนะว่าพี่อ่ะใช้ GPS ไม่เก่งมันเป็นที่ฟิล์มเว้ยอันนี้ของจริง
อ่ะตอนนี้คุณหมอเปลี่ยนละตอบโจทย์คุณหมอละ
อ่าใช่ และที่งงมากก่อนอันนี้ก็คือฟิล์มหน้าเราอ่ะมันไม่ได้ข้างรอบคันที่ติดดำก็จริงแต่ก่อนอ่ะมีความคิดว่ายิ่งดำอ่ะมันยิ่งกันร้อน
อ่ะฮะ
จนกระทั่งเรามาเริ่มมาศึกษาจริงๆอ่ะที่ติดให้คุณแม่คุณพ่อไปอ่ะก็คือติดของลามิน่าไปนี่แหละแต่ตอนนั้นคือยังไม่ลงรายละเอียดรุ่นนะแต่วันนี้เราติดเองแล้วไงก็เลยต้องมานั่งดูเองว่าเอ๊ะแต่ละรุ่นอ่ะมันต่างไงบ้างทีเนี้ยตอนนั้นติดไปอ่ะข้างหน้ามันไม่ได้ดำมากขนาดนั้นนะแต่เอ็มพาร์ทผ่านไม่ได้
อ่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมันก็ดูใสกิ้งนี่นี่หว่าทำไมมันถึงผ่านไม่ได้คุณกิฟ
คือวัสดุของเนื้อฟิล์มที่มันไม่ผ่านสัญญาณฟิล์มบางตัวมีประหลอดมันมีความเงา มีความสะท้อนแสง
อ๋อประหลอด
ถูกต้องแต่ฟิล์มตัวนี้เนื่องจากทำจากเซรามิกแท้ๆซึ่งจริงๆคุณหมอไปดูเลยนะเป็นฟิล์มตัวเดียวในท้องตลาดเลยนะที่สามารถสืบได้ถึงโรงงานผู้ผลิต
จริงเหรอ
คุณหมอลองไปสืบค้นดู
คือยังไงมัน
เป็น
มีโค้ดให้เราดู
มีโค้ดให้เราดูแน่นอน2เลยก็คือจริงๆฟิล์มตัวนี้เป็นของอเมริกาแท้ๆซึ่งลามิน่าเคลมเลยว่าเขาเคยพาไปดูโรงงานเลยว่าเขาผลิตจากอเมริกาแท้ๆไม่ใช่ยี่ห้ออะไรแล้วมาเคลมกันว่า
อ่า
Made in USA
อ่านึกออกนึกออก
อันนี้มีที่มาที่ไป
นี่เห็นมาว่าทุกวงการคล้ายๆกันจะผลิตจะซื้อของอะไรนะไปดูแหล่งผลิตก่อนว่าโรงงานอ่ะมันถูกต้องจริง
ใช่ ใช่เรื่องนี้ทางพี่จันที่เป็นเจ้าของลามิน่าซีเรียสมากเลยนะว่าเขาจะไม่มีการโกหกผู้บริโภคเลย
อ่า เรา เคยให้ความรู้ไปแล้วในคลิปที่แล้วครับว่ามันจะมีค่า IR กับ T-SER
ค่ะ
เนาะจริงๆดูแต่ IR เดียวไม่ได้มันต้องดูค่า T-SER
ไม่ได้ ต้องค่า T-cer เท่านั้นเลยจะเป็นค่ากันความร้อนจริงจากแสงแดด
นะฮะ สเป คอันนี้ยังไงบ้างครับผม
ถ้าสมมุติว่าตัวนี้นะคะจะเป็นฟิล์ม 40% นะคะเราก็จะไล่ไป 40% 50% 60-70% แล้วตัวนี้จะเป็น 80% ซึ่งทางคุณหมอต้องการความส่วนตัวสูงหน่อย
60 80 อย่างนี้แน่นอน
ก็ อย่างนี้แน่นอน
<laughs> อย่างนี้แน่นอน
go for 80 ไปเลยกิฟก็แนะนำตัวนี้
เข้มๆใช่ไหม
เข้มๆค่ะแต่เข้มตัวนี้เนี่ยกลางวันขับรถสบายกลางคืนก็ยังมองเห็นอยู่
แล้วก็ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นใสประมาณไหนหรือดำประมาณไหนก็กัน
ค่ะ
UV อยู่แล้ว
99%
99% นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะแตกต่างนิดนึงก็คือเรื่องการลดความร้อนแต่ก็ทำได้ดีนะเพราะว่าก็ยังอยู่ในระดับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
50% ขึ้น
จริงๆ60 60ไม่ดิฟกันนิดหน่อยไม่ได้มีผลอะไร
นิดเดียว เพราะว่าขนาดแบบเข้มสุดกับจางสุดอ่ะมันห่างกันแค่ 10% เองนะ
ถูกต้องค่ะแล้วจริงๆของลามิน่าเนี่ยมันคือค่าจริงๆจากตัว T-cer ไม่ใช่ค่าวัดจากสปอตไลท์
พวกเนี้ยมันต้องมีมันจะมีเครื่องอ่ะเคยเห็นบางช่องเขามีเครื่องใส่อยู่นี่แบบนี้ครับเขาจะเอาแบบแผ่นอ่ะไปเข้าเครื่องแล้วก็วัดเลยว่าค่า IR กับ T-SER มันมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งอันนั้นมันอยู่ที่การตลาดของฟิล์มยี่ห้อไหนที่เขาจะทำเทคนิคกันยังไงแต่ลามิน่าเขา
ของยี่ห้ออื่นด้วย
test แดดเลยคุณไปยืนเผากลางแดดเลย
จะ test ของจริง
อันเนี้ย test ของจริงให้รู้กันไปเลยว่าเฮ้ยกันได้จริง
ซึ่งพี่หมอก็ติดตรงนี้รอบคันแต่ว่ายกเว้นบานหน้านิดนึงเพื่อขับกลางคืนนิดนึงจะได้ยังพอมองเห็นสักหน่อยโอเคตัวนี้ก็คือตอบโจทย์แน่ๆเรื่องการกันเสือกนะครับแล้วก็เรื่องไม่โดนบล็อกสัญญาณจะ
Easy Pass ผ่าน
อิสระผ่านได้
GPS ผ่านได้สัญญาณโทรศัพท์มือถือเสถียรมาก
จีพีผ่านได้ ไม่หลงทางแล้วครับต่อไปนี้ทีนี้รุ่นอื่นๆ
อ่ะ ถ้าตอนนี้หลงทางก็ช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้เป็นความสามารถแหละ
ทีนี้รุ่นอื่นๆบ้างสมมติสองตัวนี้มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนประมาณไหน
ตัวนี้จะเป็น EV Boost ที่จะทำมาสำหรับรถ EV โดยเฉพาะเช่นลูกค้า BYD Tesla มันก็จะ
อ๋อรถไฟฟ้า
boost สัญญาณให้เสถียรมากขึ้น 1เลย
อ๋อ
2เลยก็คือความเคลียร์ตาที่มันสูงขึ้นกว่ากันซึ่งไม่ใช่ตัวนั้นไม่เคลียร์นะแต่ว่ากระจกรถแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
โอเคสำหรับ EV ไปเลยแล้ว
อันนี้สำหรับ EV ไปเลย
อีเนี้ยต่างยังไงโอนิก
Onyx กับ Ceramatrix Boost ถามว่าตัวนี้ต่างกันยังไงจริงๆเป็นเซรามิกเหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีค่อนข้างมีฟิล์มหลากหลายเขาเรียกว่ามีหลายๆเกรดให้ลูกค้าได้เลือกสมมติว่าตัวนี้พูดตรงๆอาจจะย่อมเยาลงมาสักหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังเป็นเซรามิกแท้ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอบโจทย์ลูกค้าหลายเกรดสมมติลูกค้าอาจจะแบบว่าเหมือนกับว่าใช้รถอีกแค่สัก2ปี3ปีไม่ได้ใช้ยาวๆเหมือนรถใหม่ก็อาจจะไม่ต้อง
โอเค
go for แบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวใหญ่ดีสุดก็ได้ประมาณนี้ก็ตามการใช้งาน
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
ดังนั้นสรุปง่ายๆครับถามเซลล์ดีที่สุด <laughs> เพราะว่าบางทีเราข้อมูลมันเยอะบางทีเราก็ได้ข้อมูลเขาเรียกว่าเวลาหาเองอะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรอติดรอบคันแล้วดูว่าออกมาเป็นยังไงบ้างครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ดำสมใจนะครับมอง
ดำสะใจ
อันนี้คือมองแล้วแบบสะท้อนหน้าตัวเองเลย จริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับแสงข้างนอกด้วยเนาะถ้าข้างนอกสว่างมากๆ
ถูกต้องค่ะ
ก็จะมองไม่ค่อยเห็นข้างใน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าเวลาต่อให้มันมืดจริงๆข้างในรถข้างในเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอลองเปิดเข้าไปดูนะ
ลองเปิดดู
สว่าง
เดี๋ยวให้ดูกล้องนะครับผม นี่เรามองจากฝั่งนี้เนี่ยเราลองให้คุณกิฟยืนฝั่งตรงข้ามเลยเห็นไหมเราเห็นหน้าคุณกิฟนะแต่ถ้าเกิดคุณกิฟ ถ่ายมาฝั่งนี้ เห็นป่ะ
เนี่ยเราจะไม่เห็นคุณหมอเลย
แทบไม่เห็นหน้าหมอเลยนี่คือจะบอกว่าแสงข้างนอกยังไม่เยอะมากนะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่แบบกลางแจ้งอ่ะเวลาแสงแดดมันมาแล้วมันสะท้อนอ่ะมันจะแทบไม่เห็นข้างในเลยมันไม่ควรจะเห็นแหละเพราะเราติดตั้ง80ประมาณนี้เนี่ยแล้วก็อย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเรา test drive ให้ดูนะครับเนี่ยตามในคลิปที่เปิดเลยจะเห็นว่าตอนเราขับเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการมองจากข้างในเลยนะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชินโดยเฉพาะตอนขับกลางคืนก็ถ้าสาวๆบางคนขับเพราะเมื่อกี้คุยกับคุณกิฟอยู่ว่ามีสาวมาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เพื่อแบบว่า <laughs> เปัลี่ยนเสื้อผ้าในรถอะไรอย่างงี้
ม นมืดไป ถูกแต่บางคนก็บอกว่ามืดไป
ใช่บางคนก็บอกมืดไป
ด้วยก็รู้สึกว่าแบบไม่ชิน
จริงๆก็อาจจะใช้คำว่าไม่ชินมากกว่าถ้าถามว่ามืดไหมไม่มืดหรอกค่ะเพราะว่า
ใช่
ด้วยเนื้อฟิล์มมันไม่มืดอยู่แล้ว
ทีนี้เราอยากจะบอกว่าถ้าสมมติคุณกลัวว่ามันมืดไปปรับมันสว่างขึ้นมันจะร้อนไหมไม่เกี่ยวเพราะว่าสรุปนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับค่า TSER
ถูกต้องค่ะ
ดังนั้นเรามาดูได้นะครับว่าที่เราพูดตอนต้นเลยตัวที่ 40% กับ 80% กันความร้อนไม่ได้ต่างกันมาก
ถูกต้องค่ะ
ต่างกันเล็กน้อยไม่ได้มีผลนัยสำคัญอะไรประมาณนั้นเลยดังนั้นถ้าคุณคิดว่ามันดำแล้วมันจะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้กังวลเรื่อง
ใช่ค่ะ
privacy คุณมีทางเลือกที่จะเลือก 40% ได้กันร้อนได้เหมือนกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่อยากได้ privacy สูงก็ติดแบบพี่หมอก็ได้ซึ่งพี่หมอติดข้างเป็น 80 นะครับแต่ว่าด้านหน้าก็เผื่อนิดนึงเผื่อกลางคืนมันจะมองยากก็เลยติดเป็น 60% ไปแทนก็ไม่ได้แย่นะ
60%
60 กับ 80 นะ
เรียกว่าขับสบายๆเลยดีกว่าค่ะ
สบายๆใครยังไม่เคยลองติดฟิล์มดำอ่ะก็ลองปรับตัวดูเพราะว่ามันได้ความ privacy สูงจริงๆสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็เริ่มชินครับไม่ได้ยากมากหลังจากผ่านการใช้งานมาเป็นอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็อย่างที่เห็นครับภายนอกก็คือดำจริงนะอันนี้ ตอนอยู่ในอู่จะเห็นว่าเอ๊ะมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดใช่ไหมแต่นี้อยู่ที่โล่งแจ้งนะครับเห็นไหมถ้ามองจากข้างนอกก็คือมืดตึ๊ดอันนี้คือ80นะครับอันนี้คือประมาณ60อ่ะ60ก็ยังโอเคก็ยังมองไม่เห็นครับอย่างน้อยคือใครขับมากับกิ๊กนี่ถ้าเกิดด่านจับมองไม่เห็นชัวร์ <laughs> ไม่ได้ประโยชน์อันนั้นฮะแต่จริงๆคืออยากจะป้องกันเรื่องการมองจากข้างนอกอ่ะแล้วมีทรัพย์สินข้างในอ่ะแล้วบางทีมันล่อตาล่อใจอย่างที่หมอบอกไปมันก็จะทำให้อาจจะโดนขโมยได้นะครับไม่เห็นดีกว่านั่นเองหรือใครจะเป็นสายแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบต้องไปทำงานข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วต้องเปลี่ยนไม่อยากให้ใครเห็นอ่ะอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกแอบมีกิ๊กข้างในก็ไม่เห็นเหมือนกัน นะโดยสรุปก็คือฟิล์มเนี่ยจะดำหรือไม่ดำอ่ะอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ถ้าเกิดเป็นคนที่ขับแล้วอ่ะไม่ชินกับฟิล์มดำขนาดนี้บางทีตอนกลางคืนอาจจะมองยากนิดนึงแต่ว่าพี่หมอเคยชินเพราะว่าขับอย่างนี้มาตลอดนะครับเพราะว่ามองจากข้างในอ่ะอย่างที่เห็นในภาพไปมันค่อนข้างจะสว่างอยู่แล้วถ้าข้างนอกแสงเพียงพอไม่มีปัญหาเลยในการขับนะครับที่สำคัญนะครับเช็คค่า T-cer ให้ดีเพราะค่านี้จะเป็นตัวบอกว่าฟิล์มคุณอ่ะมันจะร้อนหรือไม่ร้อนนะครับอย่างที่บอกดำไม่ได้แปลว่ากันร้อนได้เสมอและที่สำคัญคือของรุ่นนี้ไม่มีปัญหา GPS รวนนะครับพี่หมอขับรถไม่หลงอีกต่อไปแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้คือขับไปแล้วสัญญาณเข้าได้ดีไม่มีนะอีวนๆเนี่ยไม่มีขับหลงแล้วจ้า ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่เล็งโปรโมชั่นน้อยนะครับแนะนำว่าลองไปคุยกับตัวแทนในช็อปดูนะครับเขาจะช่วยดูไลฟ์สไตล์ของเราด้วยว่าเอ๊ะไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับฟิล์มรุ่นไหนแบบไหน budget เรามีเท่าไหร่เหมาะกับใครบ้างนะครับโอเคถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยนะครับเม้นถามไว้ได้ใต้คลิปพี่หมอจะตอบเท่าที่ตัวเองมีประสบการณ์ตอบได้นะครับก็ลองติดแล้วนะทั้งรถติดแล้วทั้งอาคารนะครับใครอยากถามอะไรก็ลองมาถามได้เผื่อจะดูว่าเอ๊ะมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้สงสัยมาถามก่อนได้งานวันนี้นะครับจะขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ